มาจากพี่น้องวันนี้แม่ม่านนี่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวคลุกกะปิค่ะ กระทะห่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะน้ำมันนะคะ บ่ต้องรอให้ น้ำมันมันห่อนเด้อพี่น้อง เอากระเทียม โขลกละเอียดจักหน่อยพี่น้อง ผัดให้กระเทียมเฮาเหลืองเหลืองพ่อด้วยพี่น้อง เหลืองหอมๆ นี่จ้ะกระเทียม หอมได้ที่แล้วเนาะค่ะ เหลืองได้ที่แล้วนี่เคล็ดลับนะคะ พี่น้องจ๋าใช้กะปิเคยกุ้งแท้100%นะคะ ของพี่น้องชาวจังหวัดใต้ด้วยค่ะ พี่น้องจ๋านี่ ตักมาพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดคลุกให้มันเข้ากันพี่น้อง เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ กินพี่น้องหอมมาก อีก กินกระเทียมหอมค่ะพี่น้อง เอากระตักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่า มันเยอะใช่ไหมเราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญในการทำข้าวคลุกกะปินะคะเขาก็ตักไว้ก่อน ข้าวสวยนี่เป็นข้าวสาวให้นะคะ ลงไป จากนั้นนะคะเข้ากะนี่ กะปินะคะ ที่เฮ้าเนี่ย ผัดไว้นะคะ พี่น้องเมื่อกี้นะคะ ตักใส่ ผสมผัดไปในข้าวนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยก่อน แล้วก็เพิ่ม ลูกเล่นในข้าวสักนิดนึงนะคะ ใส่ พริกซอยบางๆนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปจัดจานกินกับเครื่องเคียงของข้าวคลุกกะปิกันนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้แม่มันพาพี่น้องมากินข้าวคลุกกะปิจ้า
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วข้าวคลุกกะปิมันทำไม่ยากเลยนะคะพี่น้องแต่ว่ามันหลาย เครื่องมันอะเครื่องเคียงมันอะเยอะไม่ว่าจะเป็น กุนเชียงนะคะ หอมแดงซอยนะคะ แตงกวา หมูหวานนะคะ มะม่วงเปรี้ยวไข่ม้วนนะคะ
มะม่วงเปรี้ยว
แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ใครชอบกุ้งแห้งก็เอาไปทอดใส่ไปนะคะ
ใส่ไป
พี่น้องจ้าแล้วก็ข้าวคลุกกะปิเด้อพี่น้องเด้อวิธีเฮ็ดนี่หลายเฮ็ดแค่ตอนทำข้าวคลุกใส่กะปิให้ดูนะคะ เพราะว่าน้องนั่นกะถ้าผู้ใดอยากจะให้เฮ็ดให้เบิ่งกะทักมาแล้วกันหรือคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ พี่น้องจ้าอีหล่าใส่กะปินี่เด้อค่ะพี่น้องจ้ากะปิเคยกุ้งแท้ 100% นะคะ จากพี่น้องทางภาคใต้จังหวัดตรังบ้านเกิดสามีหล่าเองจ้าบอกเลยว่ารสชาติดี
สุดยอด
หอมนะคะ ไม่เค็มแหลมเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สีที่ออกมาสีไม่ดำนะคะ พี่น้องจ๋าเด้อใครสนใจก็ทักแชทมานะจ๊ะเอากินข้าวไปที่นี่
กินกินกิน
กินกิน ป้าไม่ชอบพริกป้าก็เอาพริกมาทางนี้
คุกคุกไปนั่นแหละกินได้
นี่ข้าวคลุกกะปิ ใครอยากให้มันสีเข้มกว่านี้ก็ ผัดใส่กะปิเพิ่มนะคะแต่ของอีหล่ามักสีประมาณนี้แหละพี่น้อง
ใส่เข้าไป
อ่ะกินปะ คอยว่าคอยเอาถั่วหน่อยไปเนาะ หม่องไส้ก็เลย
เมน มองจามด้วย ก็ไม่กินจามได้ก็กินก็กินจามแค่นี้พอดี
นี่ใส่มือละข่อย
เออ ว้าวอะไรใส่ใช้อันนี้อ่ะ
หยิบใส่ถ้วยผสมไปเองป้า
จริงเนี่ยใส่เอา
นี่น้ำปลาไอเนื้อหมูสามชั้นหวานเนี่ยหมูหวานเนี่ย
อยากกินอะไรก็ใส่เอา
อยากกินอะไรก็ใส่เอา น้ำพริกน้ำปลาก็มีนะ ก็จะได้กินพี่น้องเครื่องหลายโพด หอมเจียวเอ้ยไม่ใช่หอมสดมา
เจ้าทำอร่อยอย่างเดียวไม่พอนะต้องมีเวลา <laughs> มันมีเวลามู่
จริง
เมนูนี้ไม่ได้กิน มันหลายอย่าง
เครื่องมันเยอะนี่เอาพี่น้อง ไปแบบนี้เลยค่ะ
อร่อยมาก
กะปิ perfect
กะปิหอมมากเลย
คือบางท่านถ้าเป็นคนที่เป็นคนชำนาญในการทำกับข้าวอะค่ะกะปิอะไรอะ มันก็ทำได้ใช่ไหม แต่ว่า สำหรับคนที่แบบว่าทำกับข้าวไม่เก่งแบบมิลาไม่ได้ผู้ชำนาญอย่างเงี้ยเราต้องเลือกวัตถุดิบที่มัน มาประกอบอาหารแล้วง่ายและปรุงได้น้อยที่สุดพี่น้อง กะปิอันของเจ้านี่ของภาคใต้เนี่ย เจ้าเนี่ยที่นี่ปลาซื้อมาประจำที่หลายเฮ็ดน้ำพริกกะปิตลอดอะเฮ็ดแน่กินอะ อร่อยมาก
ที่บ้านที่นู่นทำร้านอาหารอยู่ แล้ว คนที่ทำกะปิเนี่ย เขามาก็รู้จักกัน ก็มาที่ร้าน เอาไปกินดูครับ
อร่อย
เฮ้ยไม่อร่อยวะ ก็สั่งมาขายได้ไหม
หมายังอยากเลยบีไออยากกิน มันต้องคลุกใส่กันแบบนี้นะคะ อร่อย
กะปิแท้ๆมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
จะมีกะปิอีกแบบนึงอ่ะที่สีมันดำๆอ่ะมันจะเค็มแหลมทำกับข้าวยาก แล้วถ้าเป็นแบบกะปิ เคยกุ้งแท้100%น่ะ อร่อย
นี่ตั้งหลวงนายเป็นอาทิตย์นะว่าอะไรกินนั่น กะปิอันว่าอะไร เพราะมันต้องมีตัวเคยตัว จับได้เช้านั้นต้องทำวันนั้นเลยก็ไม่ติ่งกามวัน เอามา
อร่อย
ตามกระบวนการเขาแล้วเขาบอกวิธีผลิตนั้น ต้องทำเลย
พี่อาอยากกิน
ห้ามทิ้งข้ามวัน
มันต้องมีมะม่วงเปรี้ยวตัดเนาะ
ถูก
หอมแดงนะ
มันมีอ้อมแดงกับไม่ร้อยเหมือนกัน
พอเอาเครื่องทุกอย่างมามิกซ์กันอ่ะ อร่อยมาก
เนี่ยไอ้นี่ก็กาดไม่ได้ไอ้เนี่ย ตัวฝักยาวเนี่ย
ทำน้ำพริกน้ำปลาไว้ด้วยนะคะ ก็จะอร่อย พี่อาอยากกินใช่ไหม
ใส่รวมกันร้อยเลย
ร่อยจริง หมูหวานมีอีกอยู่นะ หนูไม่ได้ตักมาใส่หมด หมูหวานก็เฮ็ดยังไง เฮ็ดบ่ยากเลย อร่อยว่ะเดี๋ยวจะไปคลุกให้แม่กินอยู่
อร่อยจริงแล้ว
ของยีราต้องน้ำพริกน้ำปลานิดหน่อย อ่ะ นี่ กินน้ำกันค่ะ
ดูครับ
อร่อย
อยากให้ลอง
จริง จะ สัมผัสได้ถึงความแตกต่างเลยค่ะ
เราจะรู้ว่ามันอร่อย
ข้าวที่ยีราใส่เนี่ย เป็นข้าวเสาให้นะคะ มันต้องคอยไม่เละ เวลาเราเอามาคลุกอ่ะหรือทำข้าวผัดหรือทำข้าวคลุกกะปิเงี้ย มันจะเป็นเม็ดเขางามๆไหมพี่น้อง
แล้วเอาข้าวหอมมะลิเรียบร้อย เม็ดแตก
อร่อยตรงมีมะม่วงนี่แหละ สมใจอยากบอก
ผมจะอยาก
หมูหวานก็เด้งๆ ไม่อายอยากกินอย่างเงี้ยเอาไป
นี่ถ้าไม่จ่ายวันหยุดวันนี้ก็ไม่ได้กินเมนูนี้ มันนาน
ใช่
แกเห็นเครื่องมันก็อร่อย มันเยอะไปหมดเลยว่ะ
อร่อยเนาะ
แมน
อร่อยจริงอ่ะ
แมนอีหลีอ่ะ อร่อยจริง
อย่างในตัวข้าวคลุกกะปิอ่ะถ้าใครเป็นคนที่ชอบรสจัดหน่อยอาจจะเติมรสดีหยิบมือนึงน้ำตาลหยิบมือนึงอย่างเงี้ย แล้วก็ซอยพริก บางๆผัดเข้าไป มันก็จะอร่อยขึ้น สำหรับคนที่ชอบรสจัดนะคะ
เราไม่ใส่จัดมากเพราะว่า มีเครื่องเคียงหลายอย่าง
ใช่ เครื่องเคียง
เดี๋ยวมันจะ กลบหมด
เอาแบบแซ่บๆพอดีอ่ะพี่น้อง ให้มันถูกรสปากเราก็เป๊ะแล้วค่ะ มะม่วงเอามาน้อยแท้ โอ้ถ้วยข่อยน้อย <laughs> ข่อยใจเป็นล้นถ้วยข่อยน้อย มั้ง
ตัวต่อวิทเลย
ไม่น่าเชื่อทำอร่อย กินเพลินเนาะ มีประโยชน์ด้วย เพราะได้กินผัก หอมแดงนี่ก็ขาดไม่ได้นะ
สุดยอด
แม่มันชอบกินกุนเชียงว่ะ
ต้มเร็วแต่เป็น กะปิแท้ๆ กะปิมันมีหลายจังหวัดเลย แต่ละจังหวัดปรุงไม่เหมือนกันบางทีเค็มปิดเลย
บางที่เค็มแล้วก็กลิ่นแรง เวลาซื้อไม่อยากให้ซื้อไปไว้แบบกระปุกใหญ่อะ ซื้อแบบใหม่
งานเสิร์ฟใจนี่พอดี
ปุกแค่นี้พี่น้อง
มันแต่ก็สื่อไม่เอา
ใช่มันถึงจะได้ความอร่อยนะคะ ถึงจะเก็บไว้นานก็เถอะ ร้อย
โอ้ย
ไม่อ่ะมันชอบกินกุนเชียงเนี่ย
ก่อนหน้านี้ไม่กิน
อร่อย
แบบนี้ตำไข่กับไข่ได้
เราคลุกในนี้เลยไหมป๊า เนาะ เสียดายนั่น เนาะอย่างนี้เลยเนาะ
นั่น
ถือว่าทำข้าวมาพอดี ไม่เยอะไม่น้อยไป อร่อย มีเมนูไหนอีกที่อยากกิน
ยังนึกไม่ออก ข้าวหมกไก่ก็จะกินไปแล้ว กุ้งอบวุ้นเส้นก็ได้กินไปแล้ว เดี๋ยวแล้วเมนูนี้แม่งนึกแต่อยากกินตำยากๆใจเวลาโดน
น้องบัวไม่เห่านะ
คือจะแบบว่าสั่งตามปุ๊บปั๊บกินเสร็จได้ผมกินไม้ ไม่มีวันนั้น เพราะแต่ละเมนูนี่ดูเครื่องเคียงมันรอบจาน
อ่ะ อย่าห่วงอย่าเห่า
หมดจาน
ถ้วยใหญ่อยู่นะไม่ใช่ถ้วยเล็กๆหนูว่าเมนูนี้มันกินเพลินดีนะ
อืม
เหมือนกินขนมอ่ะ
คือมันมีเครื่องเคียงรอบตัวเนี่ยไม่เหมือนกันสักอัน
อ่ะพี่ไอ มาก็อยากกินน้ำข้นโอ๊ยพี่น้อง อย่ากัดกันนะ
กินไม่ได้แบบยุ่งร้อน
พี่ไอแม่เอาให้น้องไม่ใช่ให้หนู เรารอก่อน เอาให้หมด คนทำจะได้ดีใจ
มันเยอะจริงๆ
ไม่ขู่กัน ดีแล้วที่ทำกุนเชียงเล็กๆแบบเนี้ยกับหมูหวาน ชิ้นใหญ่กว่ามันจะเคี้ยวได้เนาะ
มันเข้ากันแล้วมันกินง่าย
แล้วหนูจะไปผัดข้าวให้แม่อยู่ ข้าวกะปิ
หมดเรียบร้อย
เอาน้ำไหม ร้อยจากงู แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ลองเอาไปทำกินดูนะคะ เฮ็ดบ่ยากดอก แค่มีเครื่องเคียงเยอะแค่นั้นเองนะคะ พี่น้องจ้า เอา สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
จ้า